นะครับโอเค ต่อครับผมคนที่สามครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงเป็นไงบ้างคะจากคุณสาวน้อยเมืองเหนืออ๋อสาวน้อยเมืองเหนือใช่ไหมครับโอ้โหหน้าหน้าตาน่ารักเยอะเนอะสาวสาวเมืองเหนือนะครับ ก็ รถไฟฟ้าสายสีแดงเป็นไงบ้างคะอ่าโอเคคืออย่างนี้ครับ ตอนเนี้ยเขายังเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้ใช่ไหมเพิ่งเปิดเมื่อสองสิงหาที่ผ่านมานะครับเปิดได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วก็ผมได้ลองไปนั่งหนึ่งครั้งแล้วครับก็ สนุกดีครับคือรถ ค่อนข้างวิ่งได้เร็วมากๆนะครับจะลองแชะภาพหรือจะเก็ตภาพถ่ายรูปยากมากๆรถมันไปไวจริงๆนะครับแต่มันเหมาะสำหรับคนที่มีบ้านหรือว่าต้องสัญจรหรือว่าที่ที่ทำงานอยู่แถวๆรังสิตดอนเมืองหลักสี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้านั่งสายสีแดงคุ้มครับรวมถึงใครบ้านอยู่แบบรอบนอกหน่อยอย่างเช่นพวกบางพลัดบางกรวยตลิ่งชันก็คุ้ม นะครับแต่บางซื่อก็ดีนะบางซื่อมันก็เป็นแบบจุดที่ รถ มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นรถรถใต้ดินอะไรเงี้ยนะแล้วก็ ไม่มีมีบนบกด้วยมีขึ้นแบบข้างบนด้วยนะครับพวกบางโพอะไรเงี้ยแล้วก็สายสีแดงก็มีนะครับคือพูดง่ายๆว่าเขตเดียวนี้วิ่งกันถึงสามสายเลยนะครับมีทั้งสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วง นะครับ ก็คุ้มครับ ลองไปนั่งกันดูครับเขามี